ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเคคอนแฮนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง raid โกโจนะฮะ Six Eyes Raid นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัวจัดทีมลงจะมีทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ที่ผมเคยลงมาแล้วแล้วก็ผ่านโกโจได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไอตัวปู่นะฮะก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับผมจัดทีมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือทีมที่สามารถผ่าน raid โกโจได้นะครับ ส่วนเรื่อง off ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโกโจอย่างเงี้ยใส่ off ระยะ 40 ก็ได้ 30 ก็ได้นะครับ ส่วนปูเนี่ยกับตัวริวโก้เนี่ยให้แนะนำใส่ off ระยะครับ ไม่ 40 ก็ 30 ก็ได้เหมือนกัน ส่วนพวกตัวหน้าเนี่ยผมแนะนำให้ใส่พวก off ลุงนะฮะตัว off ลุงที่เหลือก็ใส่ off ไฟโกคูลเลอร์ใส่ off ไฟ off อะไรก็ได้หมดครับ โอเค แต่ว่าผมจะใช้เซตล่างนะฮะวันนี้ผมจะใช้เซตล่างในการผ่าน raid โกโจนะฮะ ถ้าพร้อมมาแล้วไปกันเลยครับผม
6 hours later.
No, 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 no.
โอเคครับผมขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเราจะวาง speed ก่อนนะฮะวาง speed เดี๋ยวเราจะมาเล่นตรงนี้ครับ ตรงซอกหินเนี่ยเราจะมาเล่นกันตรงซอกหินนะกดคูณ2ไปเลยครับรออัพเงินอีกขั้นหนึ่งแล้วก็วาง shadow นะฮะวาง shadow ก่อนโอเคครับวาง shadow แล้วก็ฟาร์มเงินต่อครับ ส่วนแอตตาเราก็จะวางตรงนี้นะฮะวาง8ตัวไปเลย วาง8ตัว ปู่เราก็จะวางตรงนี้นะฮะปู่ไอจังวางแถวนี้หมดเลยครับโอเคฟาร์มเงินต่อครับ ตอนนี้ shadow มันยังต้านไหวอยู่ครับ ต้นเกม โอเควางไอจังครับวางไอจังตรงนี้แล้วเนี่ยตรงซอกหินเนี่ย buff ไปเลย แล้วก็อัพเงินต่อครับ เดี๋ยว wave 5เราจะวางแอตตาวางสัก2ตัว โอเควางไอต้า2ตัว โอเคครับผมแล้วก็ฟาร์มกันต่อครับ เดี๋ยว wave 8เราจะวางโหนดดำนะฮะ wave 8เราจะวางโหนดดำ ตังเหลือก็วางแอตตาเพิ่มมาเลยครับวางให้ครบ8ตัวฮะ โอเคฟาร์มกันต่อฮะ เดี๋ยว wave 8เราจะวางโหนดดำนะ วางปู่ไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยววางตรงนี้แล้วกันวางข้างๆข้างๆกันเลย วางตรงนี้กันตรงไอ้จังแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไป วางโหนดดำกันนะ โหนดดำวางตรงนี้นะวางตรงนี้ปรับเป็นลาด อัพตันไปเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยววางอีกจุดหนึ่งครับวางตรงนี้ อันนี้อัพแค่2พอฮะ โอเคอัพ speed ต่อฮะ เดี๋ยวถ้าตัว power ใกล้จะถึงค่อยอัพนะครับ อัพแอตตาก็ได้ครับ อีกสักขั้นก็ได้อีกสักขั้น2ขั้น หรืออัพตามไปเลยดีวะ อย่าให้มันมาถึงตรงเนี้ย โอเคอัพเงินต่อ วางแอตตาเพิ่มมาเลยครับให้ครบ8ตัว โอเคฟาร์มเงินต่อครับ ตอนนี้ตัว powerful เริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะอัพสัก2ขั้นอัพแอตตาก็ได้ อัพตัวนี้แล้วกัน2ขั้น สบายๆครับ raid นี้ ใครไม่มีปู่ก็เอาเรียวโกะมาก็ได้นะครับ ฟาร์มเงินไปให้ตันทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ฟาร์มเงินไปให้ตันทั้ง2ตัวเลย นะครับโอเค speed ตันแล้วต่อไปก็ตัวไอจัง ไอจังก็ถึงขั้นที่รองสุดท้ายครับ ตังเหลือก็อัพ แอตตาไป สบายสบายครับมอนยังเดินมาไม่ถึงเลยมีแค่ตัวไอตัว power เนี่ย โอเค power แตกแล้วโอเคอัพไอจังเลยฮะ โอเคครบแล้วต่อไปก็อัพปู่แล้ว ปู่ พอปู่ ตังเหลือก็อัพแอตตาไป อัพแอตตาไป โอเคอัพปู่ต่อเลยครับ อัพชาโดว์เลยฮะ แอตตานี่ก็อัพถึงขั้น5ก็พอแล้วครับเนี่ยถึงขั้น5พอ เอาไปครบเลย โอเคแอตตาน่าจะครบหมดแล้ว เดี๋ยวตั้งเหลือแล้วก็จะไปลงชาโดว์ให้หมด โอเคครบหมดแล้ว ตั้งเหลือก็มาลงชาโดว์ให้หมดเลย แต่ถ้าตัว ซูนะถ้ามันเลยระยะของปู่ไปก็เอาไอ้ปู่เนี่ยไปไล่ตีได้นะฮะ แล้วก็ปิด auto ของไอ้จัง เพราะว่า buff damage ถ้ามันหมดเมื่อไหร่เราก็กดของไอ้จังใหม่แล้วก็ค่อยไปตีใหม่ โอเค ตังเหลือครับตังเหลือไม่รู้ทำอะไรก็ เอาอะไรดีวะวางโดดำเพิ่มไหม ต่อ damage นิดหน่อย ใช้เงินให้มีประโยชน์ ต่อ damage นิดหน่อยนิดหน่อยก็ยังดี สกิดสักหน่อยก็ยังดี ตังเหลือต้องใช้ให้คุ้มอะ โอเคครบแล้ว max unit นี่ครับเลือดมาเท่าไหร่เนี่ย9 billion นะฮะ ตอนนี้ปู่ยังไม่ตีนะฮะ โอเคปู่เริ่มตีแล้วครับ หนวดดำ damage 7,000เหลือเลือดเหลือ7 billion แล้วครับเดินมาแค่หน่อยหน่อยเดียวเองหายไป2แล้ว3แล้วครับ ไปยังไว เนี่ยถ้าไม่ได้หนวดดำนี่เลือดไม่ลดขนาดนี้เนี่ย <laughs> ขายหนวดดำมาวางอย่างนี้เลย เรามีเงินไง ใช้เงินให้มีประโยชน์ เหลือ4แล้วครับ ลดไปยังไว กดอะตอมิกไปเลย ปุ๊บ โอ้วงยังเหลืออีกเยอะวงยังเหลืออีกเยอะ ถ้าเกิดว่ามันเลยวงไปแล้วก็เอาไอ้ปู่ตามไปตีได้ครับ ไอ้ปู่ใส่ออฟระยะสัก40นะเนี่ยผมที่ผมใส่เนี่ยใครไม่มีก็ใส่30ไป โอเคครับเหลือ1 billion ผมว่าน่าจะตายแล้วแหละ โอเค ผ่านแล้ว
เน้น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 
โอเคครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าผมมีคลิปอะไรมาใหม่ก็เดี๋ยวมาพบกันได้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ